หอมซ้ายหอมขวาให้ดูก่อนดิ
ไม่สนใจแล้วของซ้ายขวาตอนเนี้ย
หอมซ้ายหอมขวาก่อน
เดี๋ยวอีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง อ่ะ คอยคอย
มาแบ่งพี่เก้พี่เก้นกินรีบมาให้ป้าป้อนเลย
นี่ช่วยไปเก้นหน่อยนี่ฮะนี่ คอย คอย ทำไมต้อง อย่างเดียว
อ่ะพอก่อน
มาก่อน
เออ อ่ะ พร้อม หน้าที่ค่ะหน้าที่ยิ่งใหญ่มากหน้าที่นี้ยิ่งใหญ่และสำคัญมาก หน้าที่มาปลุกแม่แล้วเอาขนมใช่ไหมเอาลุกขึ้นยืนลุกขึ้นอึ๊บ อือหืออย่างไวอีกทีนึง อือหือเอาคอยอยู่ตรงนี้นะห้ามตามมานะ คอยคอยนะคอยอยู่กับที่นะคอย คอยนะ คอยเฉยๆเออ ไม่ต้องพุ่งสวบด้วยคอยนะ คอยเลยนะ อืม อืม เดี๋ยวถือลงไปข้างล่างนะไปแบ่งพี่เกอร์พี่เก้นด้วยโอเคเปล่าอันเนี้ย อ่ะรอแม่อาบน้ำก่อนลงไปแบ่งพี่เกอร์ข้างล่าง ไป อืม แบ่งเขานะไม่ใช่แบบ หวงกินนะ เออเอาไปทิ้งไว้พี่เกอร์พี่เก้นกินด้วยไป ไปเลย อ่ะไปเลย รอข้างนอกนะ พร้อมยัง ไปยังกินข้าวเปล่าไหนแม่ดูนาฬิกาดิกี่โมงแล้ว 4:26 น.ลงไปกินข้าวก่อนเนาะเนาะลงไปกินข้าวก่อนเนาะเนาะเนาะโอเคนะลงไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮึมฮึมอยู่ข้างนอกกลัวมั้งไหมนั่นน่ะ เสียงดังเลยกลัวมั้งเปล่า ไม่กลัว ไม่เห็นตาเลยไม่เห็นตาเลยเนี่ย ฮะมาทำอะไรอีก ลงไปกินข้าวแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดู แล้วก็ขึ้นมาแล้ว รีบวิ่งขึ้นมาเลย ไม่อื้อด้วย แล้วจะอะไรอีกไปนอนนะไปนอนไปนอนรอปลาขึ้นมาเข้าใจ โอเค นั่นแหละไม่ต้องขออะไรเพราะให้เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแม่ตัดแล้ว อาจารย์ฝนตกฟ้าร้องดังมากไม่หวั่นใดๆทั้งสิ้นค่ะ อ้าท้าฝนค่ะอ้าท้าฟ้าด้วยค่ะ <laughs> นอนสบายเลยขออนุญาตถ่ายฝั่งนี้นะ <laughs> ขี้เกียจเซ็นเซอร์ นอน เข้าที่เลยเข้าที่ป๊าเข้าที่ป๊า นอนตรงป๊านอนตรงป๊าป๊าเรียกหน่อย
มานอนมาเร็ว
ไปนอนตรงป๊าเลย
มานี่มานี่
มีตัวแสบ
มานี่
ไปเร็วไปหาป๊าก่อน
มานี่ลุกลุก
ไปหาป๊าให้ป๊ารักก่อนรักป๊าก่อน
นี่
นั่นมาทำร้ายแม่มาทำร้ายแม่ยังไปหาป๊าไปทำร้ายไปหาป๊าอย่านะ
พาเพลินอย่างนั้นนะ อย่างนั้นนะ มานี่
อย่านะ
พาเพลิน
ไปหาป๊าดีๆอย่ามาแกล้งคัน ปุ๊บดูทำหน้าดูทำหน้า ดูลุกเลยอย่ามาแกล้งคันไปหาป๊า อย่ามาทำ
มานี่เลย
นิสัยตัวแสบ
ทำไมแสบอย่างนี้ฮะไปใกล้
ไปนอน นั่นแหละนอนลง
นอนลง ไม่ได้กินหรอก
ไม่ได้ให้แล้วให้ไปแล้วจะเอาอะไรอีก ให้แล้วทั้งแม่ทั้งพ่อเนี่ยให้แล้ว
นอนลง
นอนลงที่ไหนนอนยังไงนอนยังไง เข้าที่นอนได้แล้วแล้วหมดเวลา
แล้วเข้าที่ยังไงเข้าที่ยังไง
มันจะมาทำแห่แห่แห่
พาเพลิน
นอนลง นอนยังไง
พาเพลิน
ซบป้าทำยังไง นอนซบป้าทำยังไง ฮะนอนซบป้าทำยังไง
ทำไงทำงงอีก
ไม่ต้องมาทำปากพะงาบพะงาบ
พอพูดว่าทำยังไงทำยังไง
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะนะนอนนะนอนนะอย่ามาพุ่งใส่แม่อีกนะ เดี๋ยว มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ยังจะมากระโดดเล่นอีก จะปิดไฟนอนแล้วนะ ยัง ไปนอนเลย เข้าที่ได้แล้ว กระโดดเล่นเป็นหยงหยงหยงอยู่ ยังไม่หลับไม่นอน ดูมันนะแต่ว่าแม่โอ๋จะนอนแล้วค่ะ ปล่อยมันเป็นอีบ้าเล่นไปตัวเดียว เราไปแล้วนะ